วันนี้เรามาดูขยะนะครับที่มี ประชาชนร้องเรียนมานะครับ ว่ามีคนเอาขยะมาทิ้งบริเวณข้าง อ่างเก็บน้ำหนองปลาไหลนะครับนี่นะครับมีกางเกงพนักงานด้วยนะครับ ไม่รู้ของบริษัทไหนนะครับนี่นะครับกางเกงสีนี้นะครับ มีกางเกงพนักงานนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ เอาขยะมาทิ้งข้างริมหนองปลาไหลนะครับ อันนี้ไม่ใช่ที่ทิ้งขยะนะครับไม่ใช่ที่ทิ้งขยะ สำหรับท่านใดที่คิดจะเอาขยะมาทิ้งนะครับ ห้ามนำมาทิ้งนะครับอันนี้เป็น สวนสาธารณะนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแคมป์ สำหรับคนงานที่มาตัดต้นยางพารานะครับ เอายางพาราขึ้นรถเรียบร้อย นี่ก็ได้หลายตันเลยนะครับ ดูครับ ต้นยางพารานะครับ แล้วก็จะมีเบี้ย ต้นยางพาราเบี้ยต้นใหม่ๆนี่นะครับแคมป์คนงาน ที่มาตัดต้นยางพารานะครับ โอ้ยุงน่าจะเยอะเลยนะครับ อันนี้ต้นยางพารา